โอ้โห ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เริ่มนะคะพามากินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่ร้านไอซีดก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะคะที่อยุธยานี่ถึงอยุธยาแล้วเหรอ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ต้องต้องตกใจนะคะว่าทำไมไม่มีหมูเพราะว่าร้านนี้เขาเป็นอิสลามเขาไม่กินหมู เอ่อเลิฟสั่งเป็นอะไรไปวะเดี๋ยวนะ <laughs> ต้มยำทะเลไซส์ M ของเลิฟสั่งเป็นเนื้อตุ๋นถ้าต้มยำทะเลชามยักษ์หรือไซส์ เอ็กซ์ แอล เจ็ดร้อยห้าสิบบาท สุดเลยอะ และถ้าเป็น เนื้อชามยักษ์ก็จะสามร้อยบาท
นี่ขนาดไซส์อะไรเนี่ยเราสั่ง
ไซส์ M
ไซส์ M
โอ้เพื่อนๆดูนะ ดูไซส์ M ดิ
นี่นี่ นี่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 ทุกคนทุกคนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมาดูคนที่สั่ง เอ็กซ์ แอล จะได้แบบนั้น
ไหนแบบไหน
เห็นไหม
เอ็กซ์ แอล อ่ะ
เห็นปะเห็นปะ
เป็นอ่าง
เออ
อ่างเลยเหรอ
จานก็แบ่งกันมา
โอ
อ่าอุ้ยมีกุ้งด้วย
้ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนข้างในมีอะไรมั่ง
ข้างในนะคะก็จะเป็นมีไข่ มีกุ้ง มีกุ้งมาเป็นตัวแล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็มีลูกชิ้นบลาบลา
นะ
มีหอยด้วย
มีหอยด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้นี่มันต้มยำสุดๆเลยอ่ะ
อ่าพอ
ชามใหญ่มากเลยเลิฟ
จริงอ่ะไหนชิมหน่อยชิม
เลิฟจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเริ่มน่าจะไม่หมด
ถ้าเทียบกับถ้วยที่เขาให้มา
ถ้าไม่เกี๊ยวเขามาแค่นี้
ป้าไม่พอ
อืม เขาบอกเลยเกี๊ยวเขาอร่อยมากนี่จริงๆนะยังไม่เห็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยเห็นแต่ต้มยำ มาแล้วขอชิมน้ำนิดนึง กลัวเผ็ดเพราะกินเผ็ดไม่ได้พอเทน้ำรอเทน้ำเตรียมเลยพอเทน้ำเตรียม ไหนอะเส้นเส้นมันไปไหนหมด
เส้นอยู่ข้างใต้ไง โอ้ยเนื้อกินได้เหรอ
ได้ ยังไงเลยก็ต้องกินให้ได้
รสชาติเป็นไง
อ่ะ อืม
รสชาติเป็นไงเลิฟ
อร่อยมันต้องกินต่อ อร่อยจริง
หวานหวานเผ็ดๆอร่อยเหมือนต้มยำ ตอนแรกนึกว่า เวลากินเข้าไป ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย แต่จานพอไปนานๆปุ๊บ สู้ขึ้นมายันคอ หยิบกุ้งก่อนเอากุ้งตัวนี้กุ้งตัวนี้ ว้าวชิมชิมชิเดเดมชิมชิเดเดม
พอแล้ว
พอแล้ว ชอละชอละ
ลองกุ้งโดดลง
กุ้งกระโดด ไม่กระโดดมัน
โดดลงกระจายเลยนะ
จะกินตรงไหนก่อน ไม่เอาสงสารกุ้งมัน <laughs> แค่ดอก
อืม ตอนนี้ไม่หลุดไปเหรอ
อืม อ๋อ
ข้างล่างเลยเหรอ
ชั้นสาม
แล้วเราอยู่ชั้นสามเหรอ
มากินกันได้นะคะที่อยุธยาร้านไอซีก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะคะวันนี้ เราจัดการ กันเกลี้ยงเลย ไม่เหลือชิ้นดีเลย เริ่มไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจก๋วยเตี๋ยวตุ๋นหมูตุ๋นตัวเองนะสนใจนี้ไม่ได้สนใจเส้นด้วยสนใจกุ้ง กุ้งไข่และหอย แล้วก็ปลาหมึก
เก็บตังค์ด้วยจ้า
กินเลยเข้าไป ไม่ได้กินเส้นเลยที่มาเนี่ยอย่าลืมมากันนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
มีเนื้อหนึ่งนะครับ มีน้ำกี่ขวดครับสี่ครับ
บุยบุย
โค้กสี่ขวด
Shuka ita ka un shaka da. Shuka ita ka un shaka da.